สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
นานา
หยิบตังค์
เพราะใดๆในโลก
ล้วนดีเลย์ทั้งนั้น <laughs> ไม่เป็นไรถึงแม้ว่ารายการเราจะดีเลย์เราก็ยังรู้อยู่ดี
จริง
เราก็คือคนคนดูก็รู้อยู่ดีว่าเราจะพูดว่าอะไร
ใช่ เพราะว่ารายการเราค่อนข้างฮอตฮิตติดดาว และที่คุณเห็นอยู่ด้านหลังของดิฉัน เป็นโรงงานขายเสื้อผ้านั่นเองค่ะ
ใช่ เราจะมาแยกกันว่าสิ่งสินค้าชิ้นไหนเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะฮะ
นะคะนี่ค่ะ
แล้วก็สินค้าชิ้นไหน <laughs> ต่างๆหยิบไปหยิบมาคือเสื้อผ้าทั้งนั้น เอาล่ะ วันนี้มาในบรรยากาศใหม่เพราะว่าเราต้อง work from home กันอีกแล้ว
อีกครั้งแล้วสินะ
ที่ฉันจะต้องอยู่บ้าน อีกครั้งแล้วสินะที่ฉันจะต้อง เอ่อ conference call แบบที่ไม่หยุดยั้ง แล้วบรรยากาศ
บ้านคุณพี่แผ่นดินไหวเหรอคะ
ไม่คุณพี่มือสั่น
อ๋อ มือสั่นนะคะ
ทำไงดีวะ คุณพี่ไม่ได้เอาที่ตั้งมา
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แม้ว่าอีกครั้งหนึ่งที่เราจะต้อง work from home แต่ว่าคราวนี้เราจะมาให้กำลังใจเช่นเคย ด้วยกิจกรรมที่มีชื่อว่า
หนึ่งคำให้กับปีสองศูนย์สองหนึ่ง
หนึ่งคำเหรอ เมื่อตอนหกเดือน ตอนหกเดือนของปีที่แล้วเรามีสามคำเนาะ
ใช่สามคำ
ให้กับปีที่ผ่านไป
อ่า ให้กับครึ่งปีที่ผ่านไป แต่พอดีน้องไปเห็นนิทรรศการแถวตลาดน้อย
อืม
เป็นเหมือนแบบเขาก็จะทำติดไฟแล้วก็เหมือนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เออ อันนี้ดูแบบน่าสนใจ เอามาทำในนานาหยิบตังดีกว่า
อืม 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 อืม
ก็เลยอยากให้ทุกคนลองคิด
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ แล้วเขาเป็นคำเดียวยังไง เป็นคำเดียวเลยเหรอ เช่น
เช่นแบบ เก่งมากนะ ที่ผ่านมาได้ อะไรอย่างเงี้ย ทำนองเนี้ย
เออ
อ่า
ให้กำลังใจสุด
หนึ่ง
งั้น งั้น งั้นสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรอ หนึ่งคำเหรอ น้องมินคิดมายังก่อน
ไม่ได้คิด
ยัง
อย่าเพิ่งถาม
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่คิดก่อน หนึ่งคำสำหรับพี่ในปีนี้ก็คือคำว่า เหรอวะ
อ้าว อัน อันนี้คือคำเหรอ ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นคำอุทาน
ใช่ ไม่ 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 เป็นคำว่า เหรอวะ อืม อย่างงี้
อืม ทำไมล่ะ
เพราะมันให้ความรู้สึกว่า มันให้ความรู้สึกว่า เอ้า มันกลับมาอีกแล้ว เหรอวะ หรือว่าชีวิตเดิมๆ จะต้องกลับมาอีกแล้ว เหรอวะ ยังไม่นับคนที่เขาแบบ เอ่อ ประสบปัญหาทางการเงินจากภาวะของโรคระบาดที่อาจจะได้รับความรุนแรงมากกว่าเรา
อืม
เขาอาจจะหล่อวะยิ่งกว่าพี่อะไรเงี้ย แต่เราอาจจะแบบเออยังมีงานทำเต็มที่ก็คือ work from home อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ขอมอบคำนี้แล้วกันว่าแบบเป็นคำที่ค่อนข้างสิ้นหวังเล็กๆว่าแบบ เหรอวะอ่ะก็ได้คือเหมือนมันก็ต้องได้อะเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็จะได้แต่รอวัคซีนหรือว่ารอสถานการณ์มันดีขึ้นเท่านั้นเองสำหรับพี่นะมันคงเป็นคำแบบไม่ค่อยให้กำลังใจเท่าไหร่อ่ะสำหรับหนูหนูใช้คำไหน
อื ม ถ้าพี่มาเหรอวะน้องก็เอาเอาเว้ยอย่างเงี้ยดีกว่าเอาเว้ยไง
อ๋อคือแบบเหรอวะเหรอวะแล้วก็ตั้งสติขึ้นมาเลยใช่ไหมแล้วก็เอาเว้ยอย่างนี้ใช่ไหม
เออเอาเว้ย อ่าก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าจะค่อนข้างสะท้อนตัวตนของน้องก็ไม่รู้ว่าจะเอาเว้ยได้นานแค่ไหนแต่ก็เอาวะอย่านึกว่าก็ก็ไม่รู้อ่ะก็ก็ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งไง
โอเค มันก็จะเป็นเหรอวะเอาเว้ยหรือหล่อหล่อเว้ยเอาวะ
เอาวะก็ให้ท่านผู้ชมลองไปคิดดูว่าถ้าเป็นหนึ่งคำสำหรับปีสองศูนย์สองหนึ่งคุณผู้ชมจะให้คำนั้นคือคำว่าอะไร
เออ อืม อะไรแต่เราไม่ได้มีรางวัลให้อีกแล้วอืม
ให้คอมเมนต์มา รางวัลอันนั้นยังไม่ได้แจกเลยเพราะไม่มีใครร่วมสนุก
เอ้ยมันน่าจะมีป่ะเหมือนพี่เห็นตอนนั้นใครมีไงมีพี่คนหนึ่งไงพี่ช้างไงใช่ไหม
โถพี่ช้าง
ที่ที่พี่ช้างบอกว่าดูจนจบแล้วให้เมนคำว่าอะไรอ่ะ
หยิบตังค์หนึ่
ใช่ไหม
ง
ใช่พี่ช้างจะต้องถูกอยู่ในโลกจารึกพี่ช้างโลกจารึกเดี๋ยวพี่ช้างดูคลิปนี้พี่ช้างก็จะรู้ว่ายังคิดถึงพี่ช้างอยู่เรื่อยๆไม่เสื่อมคลาย
โอ้ ไม่เสื่อมคลายความรักที่เรามีให้กับพี่ช้างไม่เสื่อมคลายแต่ความเกลียดของพี่ช้างที่มีให้กับเราก็ไม่เสื่อมคลายเช่นกัน
อืม ก็ยังอยู่ใช่ ที่มีต่อเรา อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าอ่ะนี่ขนาด work from home น้องก็ยังโผล่มาอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มขึ้น ใช่รำคาญมันเหลือเกินส่งแชทไปก็คือหนักขวามาก
อืม ไม่รำคาญหรอก หนักกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขึ้นว่าลีดเนาะเราต้องเข้าใจนะมินว่าเราคุยกับผู้ชายที่เขา popular อดีตเคยแรงมาก่อนเขาจะมาตอบแชทง่ายๆไม่ได้
แต่ปกติน้องคุยกับใครก็ค่อนข้างหนักขวาแล้วก็ขึ้นลีตลอดเลย
ไม่ก็เหมือนรายการดูสิขนาดคลิปเนี่ยก็ยังหนักขวาเลยก็เห็นไม่มีคนดูไม่มีคนคุยด้วย
อุ๊ย อุ๊ยกะแล้วว่ามันต้องเกิดขึ้น
ยางขาดเหรอ
ใช่
อะไรอีกนะ
ยังค่ะขอให้ท่านผู้ชมผมดิฉันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ฉันว่าเดี๋ยวเธอต้อง tie-in สินค้าหรอเอากลับมาต่อสิกลับมาต่อถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มันค้างเหรอ
ทำไมมันค้างอ่ะ ไม่ ไม่ใช่ เมื่อกี้ของพี่มันแบบสินค้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นว่า your internet is unstable
โธ่ไม่เอา นะ อ้าวอ้าวก็คือของเธอไม่ใช่ของฉัน
ใช่เน็ตน้องก็คือเน็ตน้องแชร์ hotspot จาก iPhone
ใช่ ใช่
Hi
ใช
เฉาก๊ว
่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่
ย ไม่ได้ชื่อเฉาก๊วยนะคะ
อ่ะต่อต่อ เออนั่นแหละก็นอกจากจะมีหนึ่งคำมาบอกกันแล้วว่าจริงๆแล้วช่วงเนี้ย มีอะไรที่อยากจะอัปเดตกับแฟนรายการบ้างโอ้โห
เออแฟนรายการว่ะ ก็ถ้าเป็นน้องน้องก็อยากให้ทุกคนลองทบทวน ว่าแบบ เออ ปีที่แล้วเนี่ยเราแบบรวยขึ้นหรือจนลง
อืม
ด้วยการแบบ เออ ดูซิว่าเรามีเงินเพิ่มมากขึ้นไหมหนี้สินเราลดลงไหมอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นทำงบลงงบดุลก็ได้ก็ลองไปดูว่าแบบ
อืม
เอ้ย ปีที่แล้วเรามีเงินออมเพิ่มขึ้นไหมหนี้สินเราลดลงไหมแบบลงทุนในกองทุนรวมลงทุนในนู่นนี่ได้เพิ่มมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็จะได้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ปีนี้สามารถออมได้เพิ่มขึ้นหนี้ลดลงอะไรอย่างงี้ละกัน
อืม อืมรวมถึงบางคนนะช่วงเนี้ยก็ เป็นช่วงของการยื่นภาษีของปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อะเนาะหลายคนก็เพิ่งจะมานั่ง list ว่าเออฉันซื้ออะไรลดหย่อนไว้บ้างอะไรเงี้ยเรื่องลดหย่อนก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าในในต้นปีทั้งทีก็ค่อยๆกระจายการซื้อผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยใช้สิทธิลดหย่อนก็ได้ ก็ลองวางแผนสำหรับปีนี้ดู
ใช่ค่ะติดต่อ ติดต่อมาที่ด้านล่างนี่เลยนะคะ
ติดต่อที่นี่
ไม่มีอะไรขึ้นนะ
คอมเมนต์มาเลยนะครับ <laughs> คอมเมนต์ว่าอะไรคะคอมเมนต์ว่า
หนึ่ง
นี่
เรารายการเราไม่คอมเมนต์อย่างอื่นเราคอมเมนต์ หนึ่งอย่างเดียว
หนึ่ง
ฉันดูเหมือนคนเพิ่งตื่นเลยอ่ะ ท่านผู้ชมคะบ้านดิฉันค่อนข้างขาดแคลน
ใช่เนี่ยถ้าใครไม่รู้
กับข้าวนะคะ มีแต่เสื้อผ้าหมดเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วมันเป็นการไลฟ์ที่ทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้เย็นแล้วนึกว่าเช้า
ใช่
เพราะว่าหน้าสองคนก็คือไม่ได้หน้าสองคนก็คือแบบเอออะไรนะเออเงี้ย
ใช่ น้องเหมือนแบบตีห้ามากเลยในรูปน้องอ่ะ
อ๋อมันเป็นฟ้าฟ้าหมอกหมอกอะเนาะ
ใช่ใช่ทำไมกล้องน้องมันแบบแอสซูดมันชี้ไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
ไม่มันเป็นคนละ time zone กับพี่ <laughs> ของพี่คือป่าเขตร้อนใช่ของพี่เป็นป่าเขตร้อนมีต้นไม้มากมาย
หรอ น้องอยู่ชุมชนคลองเตยแน่เลยตอนเนี้ย ทำยังไงดี อากาศค่อนข้างเป็นมีหมอก
อ่ะเมื่อกี้คำว่าอะไรก่อนย้อนกลับมาสิย้อนกลับมาสิว่ามีหล่อวะกับเอาเว้ย
อ่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูหล่อวะกับเอาเว้ยที่ลิงก์กับพฤติกรรมทางการเงินหน่อยไหม
เราว่าก็อาจจะเป็นอย่างเช่น ที่พี่ไอพูดถึงเรื่องภาษีไง เฮ้ยมาดูตอนต้นปีแล้วแบบ
เออ
อ้าวเหรอวะ ไม่ได้ซื้อเหรอวะ นึกว่าซื้อไปแล้วว่ะอย่างนี้ไง
เออใช่ เออก็เป็นต้น
สมน้ำหน้า
เอ้า ทำไมเป็นคนร้ายๆล่ะเออไม่ได้
แน่นอนเป็นคนละลาย อาจจะไม่ได้ติดตามตัวน้อง
อืม
น้องได้ด่าไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ด่าไปหลายทีแล้ว
ไม่ธรรมดา
<laughs> ก็เลยไม่มีนั่นจะได้สมน้ำหน้าเต็มที่
อ่ะก็คือ หล่อวะเนี่ยมันมีมันเหมือนมันเหมือนคนรู้เท่าไม่ถึงการเนาะเหมือนแบบใน meaning ของอันเนี้ยอาจจะเป็นรู้สึกเหมือนแบบ อ้าวแบบหรอวะรู้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอ่ะแล้วสำหรับเอาเว้ยล่ะเอาเว้ยเอาเว้ยกับเรื่องการเงินเช่นอะไร
อ่า เอาเวยก็แบบ เฮ้ยมาแล้วว่าวะอย่างงี้คืออะไรวะพูดอะไรไม่รู้เรื่องตอนนี้เห็นรูปตัวเองแบบช้ามาก
ไม่เอาเว้ยก็
เป็นแบบอ๋อ
ของพี่ปกติดีมากของเธอคือจาตลอด
หรอหรอ ใช่ใช่ช้ามากเลยอะ
เอาเว้ยอาจจะเป็นเรื่องพฤติกรรมทางการเงินที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ๆในปีนี้เราสองคนในรายการนานาหยิบตังค์ที่มีคน follow อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้เอาเว้ย ก็คือให้สู้ ไม่ว่าจะเป็นการออม
เราต้องชนะ
ตอนนี้ใช่เราเห็นหลายอย่างที่เขาออกตารางการออมนะคะเห็นแบบหลายแบบมากก็ขอโฆษณาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
กดไปที่สคง
บางแบบก็คือ
หนึ่งสองหนึ่งสามไม่ใช่เพจเรานะ
สวย สวยเป็นเป็นแหล่งที่เขาออกแบบมาได้สวยมากก็อยากให้ไปดู
ใช่
อืมนอกจากนั้นก็ใครอยากจะมีวิธีการทำตารางเงินออมสำหรับปีนี้ใหม่ๆอะไรยังไงก็เอามา adapt กับการใช้ของตัวเอง เอาเว้ยเป็นต้นอืม หรืออะไรอีกดี
อะไรที่อะไรที่เอาวะไม่ใช่เอาวะฮะ อะไรที่เหรอวะ
น้องเอะอะสลับตลอดค่ะน้องเอะอะสลับตลอดจริงๆ
อ่ะช่างมันไปนะคะปล่อยมันไป นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละ ก็คือเป็นการทดสอบการ work from home แล้วก็ถ่ายวิดีโอคู่กันในคลิปนี้
ใช
เราจะมาดูกันว่ามีเสียงตอบรับยังไงบ้างเราบอกตามตรงว่าเรางงมากเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีผล
่
อย่างสูง
ใช่เพราะตอนตอนแรกอัดในมือถือไม่ได้นะคะอัดในคอมไม่ดีนะคะ <laughs> ทำไมหน้ามันช้าจังเลยอ่ะนี่คือฉันยังเป็นคนอยู่ไหมวะ
ไม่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  ฉันว่าฉันว่าอินเทอร์เน็ตของเธอมันไม่ work แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะก็เผื่อว่าจะ work นะก็อย่างที่บอกว่าคอมเมนต์กันมาได้
ว่าหนึ่งคำ
ว่าหล่อวะกับเอาเว้ยของคุณเออ
เออ หนึ่งคำคืออะไร
คืออะไรหรือว่าหนึ่งคำอื่นๆใช่ ได้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะออกมาเป็นยังไงนะถ้ามันดีก็จะได้เห็นโพสต์นี้ไอ้คลิปนี้โพสต์ลงถ้ามันไม่ดีก็คือยังไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นกันอยู่สองคน
ใช่ ใช่จ้ะ
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ลาไปก่อนกับนานาหยิบตังเพราะว่าอะไรนะ
เพราะใดๆในโลกล้วนหยิบตังค์ค่ะท่านผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะโอเคบ๊ายบายจ้า <laughs>